สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวิดีโอสอนเขียน php บทที่แล้วก็ว่ากันด้วยเรื่องของโครงสร้างข้อมูลตัวแปร array นะครับ ว่าโครงสร้างข้อมูลเนี่ยเวลามันเก็บหรือว่าเวลาเราสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ มันเอาไปเก็บแบบไหนนะครับ แล้วเราจะเข้าถึงข้อมูลมาได้อย่างไรนะครับผมซึ่งที่ผ่านมาผมก็จะสอนเกี่ยวกับ array หนึ่งมิติไปสองตอนนะครับผมแล้วก็ เป็นในเรื่องของโครงสร้างข้อมูลนะครับ ที่เราจะไปดูกันในเรื่องของ array สองมิตินะครับสำหรับวิดีโอนี้ <coughs> ครับต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเจ็บคอนะครับ จะมีอาการไอบ้างนะครับ <coughs> ครับผมก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ เปิด Notepad ขึ้นมา ผมเซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ไปที่ XAMPP นะครับ htdoc นะครับ folder test นะครับ อันนี้จะเป็น array สอง dot php แล้วกันนะครับ ผมจะสอนในส่วนของ array สอง มิติ สาม มิติ สี่ มิติ หรือว่า n มิตินะครับ ก็คือในตัวแปร php เนี่ยมันไม่มีจำกัดว่าตัวแปร array นะครับ มันจะเป็นมันจะต้องเป็นกี่มิตินะครับผม ซึ่งอยู่กับการเก็บข้อมูล นะครับ ผมจะยกตัวอย่างโจทย์ว่านะครับ ผมจะเก็บข้อมูล นิสิตนะครับ เก็บข้อมูล นิสิต เอกนะครับ เอกคอมไซ และ และ ไอ ที นะครับ ไอ ที โดยเก็บ ชื่อ อ่ะชื่อแล้วก็ รหัสนิสิตละกันนะครับ ซึ่ง ในรูปในรูปแบบนี้นะครับ เราจะ ถ้าเกิดเราไม่เก็บข้อมูลแบบ array สองมิติ เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลแบบ array หนึ่งมิติสองตัวก็ได้ แต่เขาไม่นิยมกัน ถามว่าทำไมไม่นิยม เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาตัวแปรตัวเดียวเนี่ยไปวนลูปนะครับ ในเรื่องของลูปเนี่ยผมจะสอนในวิดีโอต่อๆไปว่าการดึงเอาตัวแปร array เนี่ยออกมาแสดงผลมันจะได้แบบไหนบ้างนะครับผม อ่ะ ลองดูนะครับว่าผมจะสร้างตัวแปร array แบบไหนนะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปร stu อ่ะ ตัวแปร student นะครับ ก็เวลาสร้างตัวแปรก็พยายามให้มันมีความหมายตรงกับที่เราจะไปใช้งานนะครับผม ผมจะสร้างเท่ากับ array นะครับ อันนี้ผมจะสร้างแบบรวดเดียวเลยนะครับ ก็คือคำสั่งเดียว statement เดียวนะครับผม ผมจะบอกว่า com sci นะครับ เท่ากับ แบบนี้นะครับ array ซ้อนกันเข้าไป อันนี้คือเป็น array สองมิติละ แล้ว อ่าแล้วผมก็จะ เก็บข้างในอีกว่า คนที่ ศูนย์นะครับ คนที่ศูนย์นะ เท่ากับ array นะครับ ในนี้ผมก็จะระบุรหัสนะครับ รหัสหนึ่ง ชื่อ A นะครับ อ่ะมีกี่คนล่ะ com sci มีกี่คน ผมก็ใส่เข้าไปเรื่อย อันนี้จริงใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ศูนย์ใส่หนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย เราเรารู้แล้วว่า array เนี่ย มันสามารถที่จะ auto auto index ได้นะครับผม ก็ใส่แบบนี้เลย สอง เท่ากับ b นะครับ อ่า สมมติว่ามี com sci มี สาม คนนะครับผม สาม นะครับ สี่ อ่ะ ใน A B C เนี่ย อยู่ใน A com sci นะครับผม ส่วน I T นะครับ I T เท่ากับ array อ่ะ เขียนแบบนี้นะครับ ผมเอาก๊อปอันนี้มาเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น สี่ ห้า นะครับ อ่ะ ผมจะบอกว่า นาย A B C นาย D นะครับ นาย E หรือว่า นาย เอ่อ นายที่มีรหัส สี่ กับ ห้า เนี่ย จะอยู่ I T นะครับผม ถามว่าในรูปแบบโครงสร้างแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า array สอง อ่า array สามมิตินะครับผม ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็น สาม มิติ เพราะว่าลองนับดูนะครับ array ครับ ตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ อันนี้คือ array หนึ่งมิติละ นะครับ มันก็เหมือน เหมือน data เท่ากับ array แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วพอใน array ตรงเนี้ย มันมีการสร้าง address ที่ ศูนย์ หรือว่า address ที่ com sci แล้วก็ address ที่ ไอ ที โดย address ตัวนี้นะครับ เราลอง เราลองดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ มัน ผมจะสอนว่า โครงสร้างข้อมูลในการเก็บมันจะเป็นแบบไหน ผมก็จะสร้าง อ่า อ่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดูอีกรอบเลยแล้วกันนะครับ เผื่อใครที่ไม่ได้ดูวิดีโอที่แล้ว มันก็จะ อ่า ตัวแปร student เนี่ย มันจะสร้าง array ขึ้นมา สอง ตัว คือ com sci กับ ไอ ที นะครับผม อ่ะ โครงสร้างข้อมูลจะเป็นแบบนี้ นะครับ โอ้ย student นะครับ student เป็นตัวแปร array นะครับ ไปเชื่อมต่อกับโครงสร้างข้อมูล สอง อัน โอ้ย ปิดมิดเลยนะครับ นี่นะครับ ไปเชื่อมต่อกับโครงสร้างข้อมูล สอง อัน อ่า ลูกศรไม่ตรงช่างมันนะครับ ก็คือ com com sci และ it นะครับ โดย com sci และ it นะครับ อ่า เราดูโค้ดไปนะครับ โดย com sci เนี่ย เป็นตัวแปร array อีก ซึ่งมีอยู่ สาม ตัวนะครับ เราคงไม่ต้องบอกว่า address สาม ตัวก็คืออะไร ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับผม มันไอ com sci เนี่ย ก็จะไปเชื่อมต่อกับ สาม ตัวนี้นะครับ ไอตัว address com sci เนี่ยนะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อกับ สาม ตัวนี้ ซึ่ง สาม ตัวนี้มี address อะไรบ้าง address ที่ ศูนย์ นะครับ address ที่ ศูนย์ นะ address ที่ หนึ่ง address ที่ สอง แท็บมันไม่ตรงนะครับ อ่ะ อ่ะ address ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ แล้ว address ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ย มันก็ไปเชื่อมต่อกับข้อมูล array นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนแบบเต็มๆให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ศูนย์ หนึ่ง ไม่เขียนก็ได้ครับ เพราะว่าตัวตัวแปร array เนี่ย มันจะ auto ในเรื่องของ address อยู่แล้วนะครับ ก็คือเริ่มจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ อ่าศูนย์ หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ ไอ้ศูนย์ หนึ่ง สอง เนี่ย มาเก็บค่า array อีกนะครับ โดย อ่า โดยมันก็จะไปเชื่อมต่อกับแต่ละ node ของมันนะครับ สองอัน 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 นะครับ โดยข้อมูลข้างในนี้คืออะไร หนึ่ง เอ สอง บี สาม ซี นะครับ หนึ่ง เอ นะครับ ไอตัวศูนย์ตรงเนี้ย มันมาเชื่อมกับ address ตัวนี้นะครับ ซึ่ง address ตัวนี้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองนะครับผม จะไม่มีสองนะ เพราะว่ามีสองตัวใช่ไหมครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ลบหน่อย แบบนี้นะครับ ส่วน address ที่หนึ่งในส่วนนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะไปเชื่อมต่อกับ อันนี้ผมขอก๊อปเลยนะครับ จัดกลุ่มมันสักหน่อยนะครับ อืม จัดตรงไหนเนี่ย จัดไม่ได้ด้วย อ่ะ ไม่เป็นไร ผมจะก๊อปตัวนี้มานะครับ อันนี้ address ก็รู้แล้วนะครับว่าไอ้หนึ่งเนี่ย หรือว่า a เนี่ย ก็คือ address ศูนย์หรือ address หนึ่งนั่นเองนะครับ สอง b นะครับ อย่างนี้เป็นสามนะครับ สี่ ในส่วนของ address ที่หนึ่งตรงนี้ครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ array ตัวนี้ ส่วนของ address ที่สองตรงนี้ครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ array ตัวนี้ โครงสร้างข้อมูลก็จะเป็นลำดับประมาณนี้ ส่วนในส่วนของ ไอ ที ก็เหมือนกันนะครับผม ก็คือสรุปก็คือ ในส่วนนี้นะครับ คือ array หนึ่งมิติ ส่วนนี้ก็คือ array สองมิติ ส่วนนี้ก็คือ array สามมิตินั่นเองนะครับผม ก็เลยสรุปได้ว่าในส่วนโค้ดตรงนี้นะครับ ก็คือการสร้าง array แบบสามมิติ ถามว่าเราจะเราเราจะ echo อ่า เราจะแสดงผล เราจะแสดงผลชื่อนักเรียน D เนี่ย เราจะเข้าถึงเอ้ยไม่เอาแล้วกันนะครับ เอาในส่วนของ com sci กัน เพราะว่าเรามีโครงสร้างข้อมูลอยู่ เราจะแสดงชื่อนักเรียน C ออกมาเนี่ย เราจะ echo ยังไงให้มันได้ C ใช่ไหมครับ อย่างแรกก็คือตัวแปร student ใช่ไหมครับ นะ ตัวแปร student ในส่วนของ address อะไรนะครับ student ที่ com sci นะครับ ที่ com sci แล้วไอ้ C เนี่ยมันอยู่ address ที่สองนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราปิดตรงนี้ไว้นะ ปิด ศูนย์ หนึ่ง สอง ไว้เนี่ย เราจะรู้ว่า array ที่หนึ่งอ่ะ array ที่ศูนย์ array ที่หนึ่ง array ที่สอง เราจะรู้ว่า address ที่สองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ address address ที่สองเนี่ย มันก็จะเป็น array อีก แล้วถามว่าในส่วนของชื่อเนี่ย มันอยู่ address ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้คือรหัส อันนี้คือชื่อใช่ไหมครับ เราจะ echo ทั้งรหัสและทั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะประมาณว่านะครับ echo นะครับ อ่ะ ผมใส่แท็ก p แล้วกันนะครับ student ไอ ดี นะครับผม ปิด p นะครับ อันนี้เราจะ echo student name นะครับ ไอ ดี สามเนี่ย เราจะเอา name มาด้วย ผมก็จะแค่เปลี่ยน อ่า ตรงนี้ต้องเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็นหนึ่ง เพราะว่ามันเริ่มจากหนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น student name นะครับ ผมใช้แท็ก p นะครับ เพื่อให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ เป็นพารากราฟ เราลองมารันดูนะครับว่าคำสั่งที่ผมเขียนเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวเคาะหน่อยนะครับ ก็จะเป็น student ไอ ดี ก็คือสาม student name ก็คือสี่ นั่นเองนะครับ ก็คือตรงกับข้อมูลที่เรากำหนดมานั่นเองนะครับผม ลองดูนะครับว่าผมสามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดลองลองนึกภาพไม่ออกว่าจะไล่ลงมายังไงเนี่ย แล้วก็ลองสร้างลองนึกนึกจำลองว่า student มี address สองอย่างก็คือ com sci กับ ไอ ที นะครับผม ดูตามโค้ดเลยนะครับ student นี่นะครับ ปีกาเปิด ปีกาปิดตรงนี้ อ่า วงเล็บเปิด วงเล็บปิดตรงนี้ มี address อยู่สองอย่างคือ com sci กับ ไอ ที นะครับ อ่า แล้ว com sci เนี่ย มัน มันก็ลิงก์ไปหา ลิงก์ไปสร้างตัวแปร array ขึ้นมา เป็น array มิติที่สองนะครับผม เขาเลยเรียกเรียกตรงนี้ว่าเป็น array หลายมิตินั่นเองนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็มีนักเรียนอยู่สามคนนะครับ ซึ่งนักเรียนสามคนนี้มีรหัสนิสิตและชื่ออะไรบ้าง มันก็จะเชื่อมต่อไปอีก array ตัวนึงก็คือ รหัสหนึ่งชื่อ A รหัสสองชื่อ B รหัสสามชื่อ C นั่นเองนะครับผม เวลาผมจะเข้าถึงก็ student com sci เราอยากเข้าถึงคนไหนล่ะ อ่า คนที่ศูนย์ student com sci ศูนย์ เราอยากเข้าถึงรหัสหรือว่าชื่อก็ศูนย์หรือหนึ่งนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นว่า student com sci สองนะครับ สองนี่คือผมต้องการเข้าหาคนที่สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คอมเมนต์ให้ดูนะครับ คนที่หนึ่ง จะเป็น address ศูนย์นะครับ เพราะว่า array เนี่ยมันเริ่มจากศูนย์มันไม่ได้เริ่มจากหนึ่งมันไม่เหมือนกันนับนะครับว่าอ่ะต้องเริ่มหนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ส่วนของการเขียน programming เนี่ย array มันจะเริ่มจากที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นคนผมจะเข้าถึงคนที่สามเนี่ยผมก็จะใช้ address ที่สองนะครับ ซึ่งเขียนไว้ดูแล้ว ในส่วนเนี้ยของ ไอ ที เนี่ยผมไม่ได้เขียน address ไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เขียนเนี่ย เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าในการ auto address ของ PHP array นะครับ มันก็จะเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ตรงนี้จะเป็น address address ที่ศูนย์นะครับ address ที่หนึ่งนะครับผม อ่ะ มาต่อกันตรงนี้นะครับ ผมเข้าถึงคนที่สอง ผมอยากเข้าถึงอะไรครับ ผมอยากเข้าถึงรหัส ผมอยาก address ที่ศูนย์นะครับ ผมอยากเข้าถึงชื่อ ผมก็จะ address ที่หนึ่ง นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับผม ในส่วนของการเข้าถึงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากเข้าถึงข้อมูลเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เราอยากแบบว่า แสดงผลข้อมูลทั้งห้าคนออกมาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าคนใช่ไหมครับ เราแสดงอยากแสดงข้อมูลทั้งห้าคนออกมาเนี่ย เราไม่ต้องไปก๊อปบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน address เปลี่ยนอะไร มันจะมีวิธีการวน loop เขาเรียกว่าวิธีการวน loop นะครับ ซึ่งใน PHP เนี่ย ก็จะมี loop อยู่ด้วยกันประมาณ สี่ แบบนะครับผม ซึ่งผมก็จะสอนในวิดีโอต่อๆไปว่าวิธีการดึงข้อมูลของ array เนี่ยออกมาแสดงผลจริงๆ มันจะเป็นแบบไหนนะครับผม แล้วเราจะสามารถใช้ loop แบบไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิดีโอต่อๆไปนะครับผมก็ฝากติดตาม วิดีโอของผมกันด้วยนะครับ ก็กด subscription หรือว่ากดติดตามวิดีโอกันได้นะครับผม หรือว่ามีความเห็นในวิดีโอส่วนไหน หรือว่ามีอะไรที่จะเสริมเติมแต่งหรือว่าผมอธิบายผิดอธิบายถูกไปนี้ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้อธิบายถูกเสมอไปนะครับผม ก็ ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ